พิธีเปิด GO WHOLESALE สาขาอุดรธานีในวันนี้ สาขาลำดับที่ สิบเอ็ด ของเรานะคะอย่างเป็นทางการได้นำสินค้าจากแหล่งผลิตชั้นนำนะคะ แล้วก็เราเน้นในเรื่องของคุณภาพ เรื่องของความสะอาด เรื่องของประโยชน์ที่ท่านจะนำไปใช้ในการประกอบธุรกิจของท่าน ต้องขอขอบพระคุณทุกท่านเป็นอย่างสูงอีกครั้งค่ะ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณที่ให้เกียรติอุดรธานี หลังจากนี้ไปเชื่อว่ากิจกรรมการประกอบอาชีพ ไม่ว่าจะเป็นประกอบอาชีพหลัก ขอความกรุณาทาง GO WHOLESALE ได้เป็นสื่อกลางในการที่จะส่งสินค้าในการที่ส่งผลิตภัณฑ์เหล่านี้ไปพื้นที่อื่นๆ ขอบคุณครับ
สาม สอง หนึ่ง
อยู่ใกล้ๆบ้านจ้ะบ้านอยู่ทางโรงพยาบาลหมอไพโรจน์นี่เลยไปไกลไปจักสองร้อยเมตรนี่จ้ะ
เบิ่งในเฟซแหมจ้ะ เห็นอยู่ เห็นมาในเฟซจ้ะ
ก็เลยผ่านไปผ่านมาเลยเห็นเพิ่นเปิดใหม่โอ้คือใหญ่แท้เฮาเข้าไปเบิ่ง
ของพี่เป็นอาหารสด
ของกินค่ะ เยอะมาก โซนทะเลแล้วก็หลายโซนอยู่จ้ะ
อาหารมีอาหารทะเลมีกุ้งสดๆมีหมูสดๆจ้า
ของสดจ้ะของสดมีของกินของอีหยังหลาย
ก็อาหารทะเลสดแบบเป็นๆอยู่ในตู้เลยจ้ะ
ราคาถูกด้วยค่ะ
ทุกอย่างประทับใจหลายราคาก็กันเองจ้า
ซื้อกันของสดของใหม่ของถือของดีมีอยู่ที่ GO WHOLESALE สาขาอุดรธานี
โก โฮลเซล มีอาหารทะเลสดๆด้วยค่ะ
โก โฮลเซล สาขาอุดรเปิดแล้วค่ะ เดินได้เลยจ้า
มีอาหารทะเลสดๆ เป็นๆ เต็มตู้เลยจ้า
โก โฮลเซล สาขาอุดรเปิดแล้วจ้า เชิญนะจ้า ผู้ใดสิมาซื้อสินค้าหลายๆอย่างจ้า
โก โฮเซล